สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวัน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นพลังงานบวก สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่นะคะ ถ้าหากว่ามีตรงไหนนะคะ พอจะเป็นแนวทางได้ หรือทำให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังมีความสุขได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันศุกร์ โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ แล้วก็สุขภาพนะคะ มาดูการงานก่อนนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์เดือนนี้นะ จะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานใบแรกนะคะ Eight of Wands นะคะ ใบแรกก็ดีนะคะ แต่ต้องดูให้หมดนะคะ ว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ ใบต่อมาค่ะ Judgment Five of Wands The Star The Tower ท่านที่เกิดวันศุกร์คะในเรื่องการงานนะคะ ใบแรกนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้านี่ก็คือหมายถึงว่างานของท่านก่อนหน้านี้นะ ประสบผลสำเร็จดีนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ Judgment เข้ามาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวท่านเองก็อยากโยกย้ายนะคะ อยากเปลี่ยนแปลง รู้สึกว่างานนั้นเจอแต่ปัญหานะคะ ก็คือห้าไม้เท้านะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันในหน่วยงานหรือว่ากับเพื่อนกับผู้ร่วมงานต่างๆ รู้สึกว่าไปกันไม่ค่อยได้ในช่วงนี้นะคะ ปัญหาเริ่มเกิดขึ้น ปัญหาเริ่มก่อตัวให้เห็นนะคะ ท่านที่ทำงานอาจจะเป็นงานออฟฟิศหรือว่างานประจำหรือว่าแม้แต่งานราชการนะคะ นอกจากนี้นะคะ ท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการก่อม็อบนะคะ ลูกน้องอาจจะก่อม็อบหรือว่าประท้วงขึ้นได้นะคะ ห้าไม้เท้า เพราะว่าขยายด้วย The Star แล้วก็ Tower นะคะ Tower นี้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันใดที่เราก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะมันจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ในช่วงนี้ก็ให้ดูแลลูกน้องดีๆนะคะ พยายามสร้างความสัมพันธ์หรือว่าความผูกพันในหน่วยงานนะคะ อาจอาจจะเกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นได้นะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ ส่วนท่านที่มีงานอยู่แล้วนะคะ บางท่านอาจจะต้องออกงานว่างงานนะคะ เพราะว่า The Star ขยายด้วย Tower นะคะ ขยายด้วยไพ่เสียนะคะ ความจริงแล้ว The Star นี้เป็นไพ่ดีนะคะ แสงที่สว่างสดใส แต่ด้วยว่าไพ่สองใบที่มาขยายนะคะ ก็คือ Five of Wands ห้าไม้เท้า แล้วก็ Tower นะคะ ท่านมีโอกาสที่จะตกงาน หรือว่าท่านมีโอกาสที่จะว่างงานนะคะ ก็ลองพิจารณางานเสริมงานเพิ่มรอไว้ก่อนนะคะ เผื่อว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงๆนะคะ จะได้เตรียมตัวหรือว่าเตรียมใจได้นะคะ วางแผนในชีวิตได้ แต่ว่าท่านที่ทำงานนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะคะ ขายวัตถุเคมีภัณฑ์น้ำมันปิโตรเลียมต่างๆนะคะ ขายประกันอย่างนี้นะคะ ท่านมีโอกาสเจริญก้าวหน้านะคะ หนึ่งไม้เท้ากับ Tower นะคะ สองใบนี้นะคะ บอกว่างานที่เป็นงานเสี่ยงๆนะคะ งานรื้อถอนวิศวกรวิศวะอะไรต่างๆนี่นะคะ สร้างบ้านหรือบ้านหรือถนนอะไรพวกนี้นะมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ หมอแพทย์พยาบาลขายประกันด้วยนะคะ ถ้าอาชีพที่อาจารย์พูดมานะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ท่านมีหวังที่จะได้เงินนะคะ หรือว่ามีหวังที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนสิ่งต่างๆ ได้สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ต่อไปนะคะในเรื่องการเงินนะคะ Wheel of Fortune Queen of Pentacles Ten of Cups The Hermit Eight of Pentacles ในเรื่องการเงินนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ การเงินของท่านก็เป็นไปได้ดีนะคะ ไปได้เรื่อยๆนะคะ ใบแรกเลย Wheel of Fortune นะคะ ท่านอาจจะมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้ในสิ่งที่ท่านหวังทรัพย์สินมรดกต่างๆนะคะ ขยายด้วย ราชินีเหรียญแล้วก็ สิบถ้วยนะคะ ท่านไหนที่เป็นครอบเป็นครัวอยากสร้างบ้านหรือว่าอยากซื้อรถ อยากหาสิ่งใหม่ๆให้กับครอบครัวนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวท่านทำได้ เพราะว่าช่วงนี้การเงินของท่านดีนะคะ การเงินของท่านมั่นคง ท่านมีโอกาสได้เงินต่างๆนะคะ อาจจะเป็นเงินจาก สิ่งที่ท่านสะสมมาหรือว่าเงินจากการช่วยเหลือของญาติผู้ใหญ่ของคนที่ท่านรักคนที่ท่านนับถือก็ได้นะคะ ใบต่อมานะคะ The Hermit นะคะอ่าแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ เงินของท่านบางส่วนนะ บางท่านนะอาจจะหมดไปกับการทำบุญนะคะ แต่บุญบารมีที่ท่านทำนี่แหละทำให้เงินไม่ขาดมือนะคะ เงินเข้ามือตลอดนะคะ หรือแม้แต่บางครั้งถ้าท่านเดือดร้อนท่านไปหาใคร ขอความช่วยเหลือจากใครท่านก็จะได้รับความเมตตานะคะ เป็นเพราะบุญบารมีที่ท่านทำนะคะ ท่านอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานใจดีนะคะไพ่ใบนี้ การเงินนะคะ สรุปการเงินของท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ การเงินถือว่าดีนะคะมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้สะดวกมือดูแลครอบครัวได้มีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินนะคะซื้อในสิ่งที่ท่านหวังนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะ อาจท่านอาจจะเอาเงินนั้นไปทำบุญนะคะบางท่านนะหรือว่าท่านก็เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานอยู่แล้วบุญบารมีที่ท่านทำทำให้ท่านมีเงินเข้ามือมาเรื่อยๆหรือว่าเวลามีปัญหามีคนดูแลมีคนช่วยเหลือนะคะนอกจากนี้นะคะ บุญบารมีนั้นก็ยังส่งเสริมให้ท่านเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินด้วยนะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องความรักค่ะ Eight of Swords Three of Cups King of Pentacles The Sun Page of Wands ดวงความรักของท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะว้าวนะคะดวงดีมากเลยสว่างสดใสความรักเป็นไปได้ดีมากเลยนะคะ ราชาเหรียญนะคะ สามถ้วย The Sun เนี่ยสามใบนี้โดดเด่นมากเลยนะคะเนี่ยท่านที่มีความรักนะคะหรือแม้แต่ท่านที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะในช่วงนี้ถือว่าชีวิตสุขสมบูรณ์มากนะคะมองไปทางไหนก็มีแต่รอยยิ้มนะคะมองไปทางไหนก็มีแต่การเลี้ยงการเฉลิมฉลองนะคะก็คือมีความสุขค่ะความรักมีความสุขท่านเจอเนื้อคู่ดีเจอคนดีนะคะราชาเหรียญนี่ก็คือคนดีคนที่สุภาพสุขุมนะคะหรือบางท่านอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าเด็กๆซุกซนแต่ว่าก็ทำให้ชีวิตเราร่าเริงทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้นะคะถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบแรกหนึ่งดาบนะคะหนึ่งดาบนี้อาจจะมีปัญหากันบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้เป็นปัญหาร้ายแรงอะไรนะคะเพราะว่าก็จะเหมือนกับลิ้นกับฟันนั่นแหละนะคะอยู่ด้วยกันก็คงต้องอ่าทะเลาะกันงองแงงงองแงงเป็นปกติไม่มีอะไรนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะเด็กถือไม้เท้านะคะเด็กถือไม้เท้าก็คือการที่จะก้าวเดินต่อไปนะคะมีอะไรก็จะจับมือกันเดินนะคะเหมือนกับว่าความรักความผูกพันถึงแบบว่าถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะไม่แน่อาจจะถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้นะคะท่านที่เป็นคนโสดนะคะช่วงนี้ท่านมีคนเข้ามาหาเข้ามาจีบนะคะมาอ่ามอบดอกไม้มอบความรักให้นะคะถือว่าเป็นช่วงดีมากๆนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะต่อไปนะคะในเรื่องโชคลาภค่ะ The Moon Six of Pentacles ในเรื่องโชคลาภนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะเดือนกุมภาพันธ์นี้นะโชคลาภคงยังจะไม่มีนะคะถ้าได้ก็น่าจะเป็นก้อนเล็กๆน้อยๆนะคะยังไม่ใช่อ่าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภที่จะได้เป็นก้อนใหญ่นะคะเป็นว่าเงินเข้ามาบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ สุขภาพล่ะคะ Page of Pentacles Two of Cups สุขภาพแข็งแรงดีค่ะนะคะใครที่มีลูกมีหลานลูกหลานบริวารดีนะคะเนี่ยลูกหลานให้ความรักความเอาใจใส่ลูกหลานก็คือลูกหลานมาดูแลคือเป็นความรักความอบอุ่นนะคะความสุขทางใจท่านได้นะคะท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะความสุขทางใจท่านมีนะคะความสุขทางด้านร่างกายท่านก็พร้อมนะคะถือว่าท่านมีบุญท่านโชคดีมากๆเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอาจารย์ก็พยากรณ์จบลงไปแล้วนะคะแล้วก็ก่อนที่จะจบนะคะอาจารย์ก็นะคะฝากทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะอาจารย์ยังรับดูดวงเป็นการส่วนตัวทักเฟซทักไลน์อาจารย์เข้ามาได้หรือไม่นะคะทุกๆวันอาทิตย์นะคะเวลานะคะสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มอาจารย์จะไลฟ์สดที่เพจรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะเป็นการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะเป็นการสร้างสมบุญบารมีให้กับตัวเองนะคะก็เข้าไปให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะถ้าว่างๆก็ลองเข้าไปดูนะคะทุกวันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์มาตลอดนะคะท่านที่เป็นกำลังใจอยู่แล้วนะคะแล้วก็ท่านที่มาใหม่นะคะทำให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ